สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หลังจากที่เราได้ทำการทดลองเวิร์กช็อปนะครับในเรื่องของการสร้างนะครับ Entity Class ขึ้นมานะครับในการทำงานกับตัว Spring Boot ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเพิ่มเติมกับ Annotation นะครับที่ใช้งาน Annotation ตัวแรกที่เราจะพบเห็นนะครับในเรื่องของการที่จะใช้ในการสร้าง Entity Class ก็คือ at entity นะครับ ใช้เพื่อนะครับทำการระบุว่า class test info หนึ่งนี้นะครับเป็น class ที่เป็น entity นะครับ annotation ตัวต่อมาก็คือ at table นะครับ at table นี้จะใช้เพื่อระบุชื่อของตารางใน database สำหรับ annotation ในบรรทัดที่ สิบหก นะครับ at id หรือว่า annotation id เพื่อที่จะใช้ในการระบุว่าเป็น primary key และ annotation นะครับในบรรทัดที่ สิบเจ็ด นะครับ at column หรือว่า annotation column จะใช้เพื่อเป็นการระบุว่าคอลัมน์นี้ชื่ออะไรบ้างนะครับ กรณีที่มีการสร้างคอลัมน์ก็จะใช้ at column ตามด้วย name นะครับ เพื่อที่จะระบุชื่อของคอลัมน์แล้วก็ทำการกำหนดประเภทของข้อมูลนั่นเอง นอกจากนี้ครับยังมี annotation ที่เราจะใช้งานบ่อยๆ ในเรื่องของการทำงานกับ Spring Framework หรือว่า Spring Boot หรือว่าการพัฒนากับตัว Java ก็คือ at override นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ extend มาจาก superclass นะครับ และ at override ก็สามารถที่จะ override method เหล่านั้น เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงการทำงานของ method ที่มาจาก superclass ได้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำในเรื่องของ controller นะครับ เราก็จะมี annotation at controller นะครับ ที่จะใช้เพื่อระบุว่า class นั้นเป็น controller class หรือการควบคุมการเชื่อมต่อ เชื่อมโยงกันแต่ละหน้าแต่ละเพจจะมี annotation at autowire ก็คือการดึงหรือว่าการเข้าถึงคลาสนั้นๆที่จะนำมาใช้งานในอัตโนมัตินะครับ นี่คือรูปแบบของ annotation ที่เราใช้งานนะครับในการทำงานกับ entity class หรือว่าสร้าง entity class ของ Spring Boot ครับ ขอบคุณครับ